นะคะ
แม่เบิ้ง <laughs> เป็นภูเขาไฟเลย
ไม่เป็นไรค่ะเอาออกเอาจุดธูปจุดแต่เทียนค่ะพี่เวลา พี่เวลาเอาเทียนมาจุดกับจูนน่ะจูนเอาเอาจุดเอาจุดให้เวลาหน่อยอ่ะ อ่าอธิษฐานค่ะแล้วก็เบาๆระวังนะ
ไอโฟนไอโฟน
เวลา น้องเมย์อาสาธิษฐานสาธุพี่เวลา พี่เวลาหันมาหาแม่หน่อยหนึ่งสอง
ก็แม่จับไว้ย่านนี่ล่ะตกน้ำ
เวลาระวังตกนะ ระวังตกน้ำนะคะลูก
ไว้ยังไหนตาย
เด้อลอยทุกข์ลอยโศกพี่เวลอยให้น้องหน่อยพี่เวเอาของน้องไปลอยด้วยเอาให้พี่เวลอยลูก พี่เมษา
บ๊ายบายพูดเลยนะ
สาธุค่ะน้องเมษาธุ อ่ะขึ้นมาพี่เวขึ้นได้ไหม โอเคค่ะทุกคนวันนี้ปีนี้น้องเมย์กับพี่เวพาลอยกระทงที่ไหนคะ
น้องพูด
อ่ะอยู่ที่ไหนคะน้องเมย์
น้องพูดลิง
กับปีนี้ก็มาลอยกับพี่เวแต่งตัวเป็นนางนพมาศน้อยโอเคค่ะไปยืนตรงนู้นค่ะแล้วก็บอกกับทุกคนสิให้มันได้สองนาทีก่อนไปขยับไปตรงนู้น กับเพื่อนจูน โอเค
โอ้ย
Good morning โอ้ good evening สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวยมาก very beautiful. I gonna take a picture.
Good evening
Good morning.
อ่ะถ่ายรูปกับคุณครูหน่อยถ่ายรูปกับคุณครูหน่อย
Picture, picture, please. Picture.
อ่ะถ่ายรูปกับคุณครูหน่อยอ่ะเวลาถ่ายรูปกับคุณครูหน่อยอ่ะโอเค อ่ะหนึ่งสอง อ่ะหนึ่ง คุณครูแม่ออกไหม อ่ะหนึ่งสอง
ค่ะรอรับรางวัลการแสดงก่อนนะคะน้องๆค่ะหลังจาก
สวยค่ะหนึ่ง
ที่การแสดงที่ผ่านไปเวทีจะพังนะคะตอนนี้เวทีลุกเป็นไฟ
คุณครูคุณครูภาษาอังกฤษฟิลิปปินส์นะคะ
<laughs> นะคะการแสดงของน้องๆวันนี้
โอเค บ๊ายบาย
ประทับใจทุกๆการแสดงเลยนะคะจัดได้ว่า
บ๊ายบา ย คลิปด้วยถ่ายคลิปลงเพจด้วยโอเคค่ะ
พร้อมทุกการแสดงเลยทีเดียวนะคะในโอกาสนี้นะคะดิฉันให้ขอเรียนเชิญ
สำหรับปีนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะถ่ายภาพนิ่งอีกอันนึง
ท่านรองชลดา